Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
อยากให้ปฏิบัติตัวค่ะให้ดีก่อนเพราะว่าใช่ค่ะเราต้องเป็นเด็กที่น่ารักค่ะนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ทุก
ค่ะ ไปมาไหว้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยากเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องแบบว่าทำตัวให้เป็นผู้หญิงนะคะ
คน ถูกต้องค่ะ
ใช่ ก็อย่า
ต้องรักกันเข้าไว้นะคะ
สิ่งที่อยากจะบอกลูกสาวนะคะก็คือว่าเอ่ออย่าทานยาก่อนวัยอันควรนะคะเพราะการที่เรา take ฮอร์โมนก่อนวัยอันควรน่ะอาจจะทำให้เราเอ๋อได้เอ๋อได้ แนะนำให้เล่นการ์ตูนดูหนังดูการ์ตูนเซเลอร์มูนก่อนนะคะจะทำให้เรามีจิตใจที่แบบว่า
ใช่ค่ะ สดใส
สดใสแบบว่า
เราจะได้มี inspiration ในความสวยงามนะ
เอ่ อ ความสวยงามเซเลอร์มูนเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแบบว่าความสวยความงามนะคะแนะนำนะคะอย่าเพิ่งคิดจะศัลยกรรมเนาะถูกไหม่
อ่า ใช่ ใช
ก็หนูชอบ
ชอบอะไร
หนูชอบคนอวบค่ะ
ชอบนิดเชิญตากล้องค่ะ
ชอบแบบที่ตากล้องไหมคะ
ใช่
อวบค่ะไม่ใช่อ้วนค่ะ
ชอบเป็นคนแบบ ชอบแบบประมาณในแบบสูงสูงไหล่กว้างๆแล้วแบบดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่า
ค่ะส่วนตัวลี่นะคะลี่ชอบผู้ชายตีเฉียวค่ะตีเซ็กซี่
ตีเฉี่ยวไงลูกกรีดอายไลเนอร์เหรอ
ตาแบบว่า อย่างเงี้ยค่ะตาตีแต่ว่าหางตายกขึ้นอย่างเงี้ย
ยั่วยั่วเนาะ
ยั่ว
ไปที่ไหน
ค่ะก็อย่างสำหรับลูกสาวนะคะอยากสวยสมวัยนะคะแล้วก็ให้เปิดหนังสือลิซ่าค่ะเพราะว่าหนังสือนี้ค่ะตั้งแต่สวยหัวจรดเท้าเลยค่ะแล้วก็การกินอะไรแล้วแต่ค่ะมีหมดในหนังสือลิซ่าค่ะ
อืม